พาซองสื่อนอกยกให้ลิซ่าคือราชินี แย้มครองใจวันเด็กอยากเจอลิซ่ามากที่สุด ทีมแม่จีนขยันพูดขึ้นเทรนด์เวยป๋อมาฟังกันค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวกันหน่อยค่ะ ในวันที่ สิบสาม มกราคมของทุกปีนะคะ ก็เป็นวันเด็กแห่งชาติในประเทศไทยของเราค่ะ โดยน้องลิซ่าแห่ง Blackpink ศิลปินสายเลือดไทยนะคะ ก็ได้รับผลโหวตนะคะ เด็กๆที่อยากเจอมากที่สุด ตามมาด้วยวง Three Man Down นะคะ แล้วก็ Girl Group Blackpink และ Boy Group บี ที เอส นะคะ ศิลปินแห่งเกาหลีใต้ ในหมวดหมู่คนดังนั่นเองค่ะ ในส่วนของทีมแม่จีนนะคะ ก็ขึ้นเทรนด์ในเวยปอในอันดับที่ ห้า หลังจากที่แฟนๆเจอตัวเดอะแก๊งเก้าเจ็ดลายลิซ่า Blackpink และมีนะจากวงทไวนะคะ ที่ทั้งสองคนได้ไปช้อปปิ้งด้วยกันค่ะ หลังจากนั้นลิซ่าก็ขึ้นเทรนด์ฮิตในเวยปอนะคะ ว่าลิซ่าไปช้อปปิ้งแค่ปรากฏตัวนะคะ ก็ขึ้นเทรนด์ในเวยปอกับบางส่วนทีมจีนแบนนะคะ ไม่เป็นผลอีกต่อไปค่ะ และสุดท้ายนะคะ เรามาดูสื่อนอกอวยน้องลิซ่านะคะ กับ Elle Official สิงคโปร์ค่ะ ก็ลงเขียนข่าวนะคะ กับความชัดยกให้ลิซ่าคือราชินี ลิซ่ายังคงสร้างกระแสให้กับแบรนด์ซีลีน แต่การโพสต์รูปของเธอนั้นก็ทำให้มีแบรนด์ใหม่ๆ อย่างโลเอเวในบรรดากระเป๋าที่ลิซ่าเลือก มีสามใบโดดเด่นและยอดนิยม ในฐานะราชินีแห่งผู้ให้บริการถือกระเป๋า ลิซ่ากลายเป็นจุดสนใจจากผู้ชื่นชอบแฟชั่นทุกคน พร้อมกับบอกต่อว่าลิซ่าเป็นที่รู้จักในนามมนุษย์บาร์บี้จากเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อปได้รับการยกย่องลิซ่าได้รับการถ่ายทอดจากแก่นแท้ๆสไตล์ของเซลีนในฐานะทูตระดับโลก ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงแฟชั่นรวมไปถึงเครื่องประดับ และลิซ่ายังได้รับการยอมรับปลุกกระแสที่เธอได้มีการถือกระเป๋าของแบรนด์โลเอเวกับบทบาทหน้าที่ที่ไร้ที่ติ โดดเด่นไม่เพียงแค่เป็น จี บี เอ ของเซลีนและบุการีเท่านั้น ยังได้รับเลือกถือกระเป๋าแบรนด์อื่นๆอีกด้วย เราก็มารอดูกันต่อไปนะคะ ช่วงนี้ลิซ่าก็เป็น จี บี เอ ให้กับเซลีนและบุการีค่ะ รวมไปถึงแบรนด์อื่นๆนะคะ คาดว่าจะเปิดตัวในปีนี้ เราก็มารอดูกันต่อไปค่ะ เช่นเคยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ